ตอนแรกลุงแมวลังเลมากนะครับว่าจะซื้อเกมนี้ดีหรือเปล่า แล้วก็จริงๆปล่อยมือไปแล้วนะคิดว่าจะไม่ซื้อแล้ว เพราะว่าก็ได้ข่าวมาว่าตัว performance เนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับ แล้วก็เกมนี้ไม่มีเวอร์ชัน Switch 2 แต่ว่าลุงแมวก็ไปดูรีวิวของเมืองนอกมานะครับ อัปเดตเขาก็บอกว่าตอนนี้บน Switch เนี่ยได้ 60 FPS แล้วนะครับ ลุงแมวก็เลยกดมาเมื่อคืนนะครับ แล้วพอกดมาปุ๊บก็ดีใจมากเลยที่ซื้อเกมนี้นะ เพราะว่าเล่นต่อเนื่องไปเลย 2 ชั่วโมงตาปูดเลยนะครับ ไม่หลับไม่นอนนะ แล้วก็เป็นเกมที่สนุกมากๆ ดูดวิญญาณมากๆนะครับผม ใครที่กำลังตามหาความสนุกแบบจับต้องได้ทันทีนะ ดูเหมือน simple แต่หัวร้อน สนุกมากนะครับ แล้วก็ให้ เหมือนกับความรู้สึกบางอย่างนะ เกี่ยวกับชีวิตด้วยนะครับ ลุงแมวแนะนำเกมนี้นะ ถ้าเป็นในภาพรวมก่อนนะ คือ gameplay ตัวนี้เนี่ยเป็น 60 FPS ซึ่งสำคัญมากนะ ตอนแรกลุงแมวก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสำคัญอะไรนะครับ ตัว FPS คือมันอาจจะแค่รู้สึกว่ามันไม่ smooth แล้วก็เล่นได้ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ โดยในการที่จะหวดกอล์ฟได้นะครับ มันก็จะมีคล้ายๆกับเป็นเครื่องมือขึ้นมานะ อยู่ด้านล่าง ซึ่งเราเลือกได้หลายแบบนะครับ มีอยู่ 3 แบบเนอะ มีเป็นตรงๆก็ได้ เป็นโค้งๆก็ได้นะ แล้วก็เราจะต้องกดเลือกให้ตรงเวลานะครับ ก็คือกดอันแรกเป็นกดความแรงใช่ไหม กดอันที่2เนี่ยเป็นความเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ทางลมต่างๆใดๆนะ ยังสามารถเลือกตัวตำแหน่งในการตีได้ด้วยนะครับ กด X นะ ก็จะเลือกได้ว่าจะตีบนตีล่างก็จะเป็นเหมือนกับ follow หรือถอยกลับอะไรทำนองนี้นะ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ยังมีการเลือกไม้นะ ซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับ ระยะของการตีนะครับ รวมไปถึงตีแบบตีธรรมดา ตีเป็น power ball และอื่นๆนะ ซึ่งเรามาช่วยให้เล่นไปเนี่ยจะปลดล็อกได้อีกนะครับ การที่จะตี 1 ครั้งเนี่ยจะเห็นว่ามันต้องการตัว FPS ตรงนี้สูงมากเลยนะ คือถ้าเป็น 30 FPS อะความเที่ยงตรงแม่นยำเนี่ยมันก็จะน้อยกว่านะ อาจจะทำให้ไม่ฟินเท่าไหร่นะครับ พอเป็น 60 FPS บน Switch 2 เนี่ยก็ได้ลุ้นมากขึ้นนะครับ หรือถ้าอีกแง่นึงคือถ้าเป็น 30 FPS อะจะหัวร้อนมากกว่านี้นะ เพราะว่ามันเร็วมากนะครับ ก็อันนี้อัปเดตมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ คือเกมนี้มีทั้งตัว Single Player แล้วก็ Multiplayer นะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็น สอนเล่นก็มีนะ ส่วนที่เป็นร้านค้านะครับ ให้เราซื้อของต่างๆในเกมนะ ก็มีเหมือนกันนะครับ ลุงแมวเล่นแค่ Single Player แล้วก็เล่นไปแค่ 2 โหมดนะ โหมดแรกเนี่ยมันก็เป็นประมาณ Challenge นะครับ ก็คือไปเล่นเลยนะ มาถึงปุ๊บก็เลือกนักกอล์ฟที่เราอยากได้นะครับ ซึ่งนักกอล์ฟเนี่ยมีระบบเลเวลด้วยนะ คือเล่นไปเรื่อยอ่ะ มันจะปลดล็อกพวกร้านค้าต่างๆนะ ซึ่งของในร้านค้าก็จะมีลูกกอล์ฟ มีไม้กอล์ฟ มีการแต่งตัวอะไรใดๆนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะ พอเราเล่นไปก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็จะมีแคดดี้นะครับ ซึ่งแคดดี้เนี่ยก็มีหลายคนนะ แต่ว่าอันแรกเนี่ยลุงมายังเล่นคนเดียวอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้คือแบบไม่ต้องคิดเลยนะ เข้าไปปุ๊บเหมือนเราไปตีกอล์ฟนะครับ ไม่ได้มี background story เบื้องหลังอะไร แต่ว่าเป็นเหมือนกับคล้ายๆเป็นทัวร์นาเมนต์นะ คือเข้าไปก็ไปแข่งนะครับ แล้วก็จะได้เงินรางวัลมา แล้วก็เอาไปซื้อของ แล้วก็ ตัวละครก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะปลดล็อกไปเรื่อยๆหรือว่าเราก็จะเรียนรู้สไตล์การตีการใช้ตัวละครไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็น loop ของการเล่นที่แบบมันมากนะครับอันที่2เนี่ยก็จะเป็น World Tour นะครับไอตัว World Tour เนี่ยก็คือเราจะเรียนรู้ตัวละครมากขึ้นนะครับมี background story ว่าคงไม่ใช่แบบว่าเบื้องหลังประวัติหรืออะไรเงี้ยนะก็จะมีเรื่องแหละมีเรื่องของตัวละครแต่ละอันไม่ได้เป็นแบบตั้งใจเล่าอะไรมากๆนะสำหรับลุงแมวนะก็คือว่าเป็นเหมือนตัว text ขึ้นมานะครับก็มีเนื้อเรื่อง background นิดนึงให้เราพอรู้ว่าใครเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะก่อนจะมาเล่นกอล์ฟนะครับแล้วก็ความสนุกก็คือเราจะไปแข่งกับคนมากมายนะถ้าเกิดเป็นไอตัว challenge mode อันแรกเนี่ยเราจะเห็นเฉพาะตัวเรานะมันจะไม่แสดงภาพคนอื่นนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็น World Tour มันจะโชว์ภาพคู่แข่งด้วยนะครับก็จะมีความมันนะแล้วก็เราอาจจะได้ดูเขาตีนะศึกษาเทคนิคของคู่แข่งด้วยซึ่งสนุกมากนะครับสนุกมากนะก่อนจะตีใช่ไหมเราก็ต้องเลือกวางแผนว่าเราจะตีไปทางไหนนะครับตี ใกล้ไกลระยะเท่าไหร่นะตีใช้ไม้แบบไหนนะครับตีสไตล์ไหนนะแล้วก็ตีตำแหน่งของลูกแบบไหนนะครับต้องวางแผนแล้วก็อันที่2ก็คือว่าก็คือการตีนะตีเนี่ยก็เป็นการเล็งเป้าให้โดนนะอันแรกคือหวดแรงนะครับอันที่2คือเป็นการควบคุมนะแต่มันไม่ได้มีความหมายว่าถ้าเราหวดแรงแล้วหวดแรงสุดเกจคือไปสุดเลยเนี่ยแล้วมันจะดีนะคือมันก็ต้องกะนะครับเพราะว่าลุงแมวเข้าใจว่าตัวธงเนี่ยคือตำแหน่งแสดงในตัวแคนดี้นะถ้าเกิดสมมติเราตีแรงเกินไปบางทีมันก็ตกไปในดินบ้างเงี้ยเลยตัวหลุมไปบ้างเงี้ยนะครับมีความผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องกะดีๆนะมันก็เลยกลายเป็นทั้งการวางแผนนะแล้วก็ความ action ประกอบกันและ action ที่ว่าเนี่ยจริงๆก็คือกด2ปุ่มนี่แหละนะแค่กด2ปุ่มมันจะอะไรกันมากมาย <laughs> โอ้โหแต่มันสนุกมากครับมันสนุกจริงมันให้อะไรกับเราเยอะมากนะแล้วพอเราผ่านไปใช่ไหมเราก็ได้เงินรางวัลหรือต่อให้ไม่ได้เงินรางวัลเราก็ได้พวก experience ต่างๆนะจากตัว buddy ได้ของได้ขนมมากินอย่างเงี้ยนะเพื่อเพิ่มพลังในแมตช์ต่อไปหรือว่าได้เรียนรู้อันนี้ลุงแมวเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคือได้เรียนรู้วิธีการเล่นคือลุงแมวไม่เล่นแบบ tutorial เลยนะครับไปปุ๊บลุงแมวเล่นเกมเลยนะไม่อยากเล่นแบบว่าเป็น training อะไรใดๆนะก็จริงๆเกมเนี้ยมันทำอย่างนั้นได้นะถ้าเกิดใครเปิดมาแล้วไม่อยากเล่นแบบสอนเล่นเนี่ยก็ทำแบบลุงแมวเลยก็เล่นเลยนะครับมันก็ค่อยๆเรียนรู้ไปก็ได้มันไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าก็อาจจะรู้สึกว่ายากหน่อยแล้วเกมเนี้ยมันจะมี3โหมดนะ easy normal แล้วก็ hard นะครับลุงแมวเล่นเป็น normal ก็ยากทีเดียวนะแต่ก็สนุกดีนะครับก็เหมือนกับเราเพิ่งไปเริ่มเล่นกอล์ฟจริงๆอ่ะสนุกสนุกนะครับเกมอ่ะมันมีความลึกประมาณนึงอ่ะมันทำให้ลุงแมวได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตขนาดแค่2ชั่วโมงอันนี้รู้สึกอย่างนั้นเลยนะอย่างแรกเนี่ยคือต้องบอกกันว่าลุงแมวไม่เคยเล่นกอล์ฟจริงๆในชีวิตเนอะแล้วก็เกมกอล์ฟนี่ก็แทบจะไม่เล่นเลยนะครับเล่นบ้างนิดหน่อยนะตอนเป็นเด็กนะแต่ว่าซีรีส์นี้เนี่ยไม่เคยเล่นนะครับกอล์ฟอ่ะมันต่างจากกีฬาอื่นๆตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องของเราเนาะเราเป็นคนตีใช่ไหมแล้วพอเราตีปุ๊บอ่ะมันมีหลายครั้งมากนะครับที่มันผิดพลาดเนอะคืออย่างเช่นเราคิดว่าเราตีดีแต่มันเลยจุดที่เราเล็งไว้อย่างเงี้ยหรือว่าตีไปตกน้ำตีไป อยู่ในทรายอย่างเงี้ยนะหรือว่าตีไปลงไปในโคลนเลยมันเกิดสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดได้ตลอดนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจคือสิ่งที่เราต้องทำนะไปเล่นต่อนะครับไปวางแผนต่อจากจุดนั่นแหละที่เราไปทำเละไว้แหละตีกอล์ฟไปลงหลุมทรายนะเราก็ต้องตีมันขึ้นมาให้ได้อย่างเงี้ยมันสอนให้เรารู้ว่าเราต้องแก้ไขต้องยอมรับความผิดพลาดให้ได้ว่าเฮ้ยเราไม่สามารถแบบอยากจะไปตีใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะก็คือตีลงหลุมทรายแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันลงหลุมทรายแล้วนะแล้วแต่ว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงต่อไปนะครับแล้วก็ยอมรับว่าผลการแข่งในภาพรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ดีหรอกแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีหลุมต่อไปใช่ไหมหรือว่าเดี๋ยวมันก็จะมีทัวร์นาเมนต์ต่อไปให้เล่นนะครับรู้สึกงี้จริงๆนะอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนกับ การสอนนะครับให้เรารู้จักความยืดหยุ่นทางใจเนาะคือเราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถควบคุมปฏิกิริยาของเราต่ออดีตเนาะแล้วก็สามารถควบคุมการกระทำในปัจจุบันนะเพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้โอ้โฮอันนี้พูดนี่ก็เป็นปรัชญาชีวิตแต่ว่ารู้สึกงั้นจริงๆนะครับคือ แบบตอนเล่นน่ะมันเพราะว่ามันต้องอยู่แบบนี้ตลอดนะคือเราจะต้องเจอความผิดพลาดของเราเองนั่นแหละเราจะแก้ยังไงนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ผิดพลาดนะเราก็ต้องเจอความแบบโอเคของเรานะสมมุตินะโอ้โฮแบบตีมา 2-3 ครั้งเนี่ยมันดีมากเลยเนาะแบบเราก็จะลิงโลดใช่ไหมจะตีเข้าหลุมปรากฏว่าตีพัตต์อย่างเงี้ยพัตต์เข้าหลุมแล้วปรากฏว่าตีไม่ดีนะครับก็ไม่ลงหลุมต้องตี 2-3 ครั้งก็มีนะอันนี้มันสอนให้เราแบบ เหมือนกับมีสมาธิด้วยนะมีสติแล้วก็ทำให้ดีที่สุดในแต่ละครั้งนะครับอันนี้คือชอบมากเลยนะคือมันจะมีความปัจจุบันขณะอยู่ <laughs> เฮ้อันนี้เล่นกอล์ฟหรือว่า ฝึกบทเรียนชีวิตอีกอันหนึ่งนะครับที่รู้สึกเหมือนกันก็คือมันจะมีให้เราเลือกใช่ไหมว่าเราจะตีแบบไหนเนาะซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราอยากตีให้มันแรงๆอย่างเงี้ยมันจะมีแบบคล้ายๆเป็นแบบตี power เนาะเลือกแบบตีสุดได้ไกลสุดเลือกแบบว่ายากที่สุดนะครับแล้วพอเราเลือกที่จะตี power ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเล็งให้ตีให้แรงที่สุดใช่ไหมแล้วก็ควบคุมให้ดีที่สุดซึ่งไอ้เกจของการเล็งอะมันจะเล็กๆมากนะมันจะนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เราจะต้องแบบตั้งสมาธิให้ดีเพื่อกดและตีให้โดนนะซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นอย่างงี้ปุ๊บอะส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะตีไม่โดนหรอกมันก็จะตีแล้วมันก็จะพลาดนะไปตีดินบ้างตีไปไหนก็ไม่รู้บ้างพูดง่ายๆก็คือว่าถ้ายากอะความผิดพลาดมันก็จะสูงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถทำท่ายากได้สัก2ครั้งอะมันก็สามารถจบเกมได้เลยก็มีนะในบางสนามนะครับก็ได้คะแนนสูงมากอย่างเงี้ยโดยนิสัยของลุงแมวเองอะเราต้องการให้ทุกครั้งในการตีของเราอะมันเป็นท่ายากแล้วมันก็ประสบความสำเร็จเลยเนาะคือใช้เวลาไม่เยอะใช่ไหมตี2ครั้งก็พอแล้วก็ชนะเลยปิดเลยอย่างเงี้ยเป็นความแบบสร้าง perfect shot เนาะตลอดเวลานะครับอยากตีให้ได้ไกลเนาะตีได้แรงตีให้แม่นยำต้องจัดเทคนิคพิเศษไปเยอะๆใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่พบจริงๆก็คือยิ่งเราพยายามตีแบบ perfect shot เท่าไหร่นะครับมันก็อาจจะทำให้เราพลาดได้มากกว่าเดิมซะอีกนะสมมุติว่าตีแบบperfect shot เนี่ยใช้สัก2ครั้งเนาะตีแบบธรรมดาอาจจะใช้สัก3-4ครั้งหรือ5ครั้งนะครับแต่ว่า มันก็ถึงแน่นอนไงมันก็ชัวร์นะแล้วมันก็ไม่เครียดด้วยกับดักของตัว perfectionist อะคือเราอยากจะให้มันแบบโอ้แบบเป็นไปตามที่เราต้องการเนอะเราต้องการ perfect shot ตลอดเนาะแต่ว่าจริงๆอะ perfect shot อะมันอาจจะเกิดขึ้นได้น้อยมากมากกว่า คือการ play safe เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะคือบางทีก็ตีไปเรื่อยๆสบายๆประคองตัวเองไปเนี่ยมันก็ถึงเส้นชัยเหมือนกันแล้วอาจจะได้ที่1ก็ได้นะคนอื่นก็อาจจะพลาดเหมือนกันก็ได้นะครับในแง่นึงมันก็อาจจะบอกเราว่าเอ้ยเนี่ยอันนี้คือพลังของความสม่ำเสมอนะคือทำสบายๆอ่ะไม่ต้องมาคาดหวังความแบบมหัศจรรย์นะความ miracle มันอาจจะ ตีไปเรื่อยๆก็ได้นะครับสบายๆไม่ต้องแบบแฟนซีมากอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเรามั่นคงนะไม่พลาดสมมตินะไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะชนะได้เหมือนกันนะจากการเล่นนะระหว่างที่เล่นเนี่ยมันก็สนุกนะครับทั้งตัว gameplay ที่ติดมากๆคอนเทนต์ที่เยอะมากนะโอ้โหมีอีกมากมายมหาศาลนะครับและจริงๆราคาก็ดีด้วยนะลุงแมวซื้อประมาณ39เหรียญนะก็ไม่เกิน 1,500 เนาะถ้าเกิดเราแปลงเป็นเงินไทยลุงแมวตัดบัตรเครดิตนะครับอันนี้ขนาดแค่เล่นตัวละครไปไม่เยอะนะเล่นไปแค่2ตัวลุงแมวเชื่อว่ามีอีกมากมายนะมีอะไรอีกเยอะมากนะครับก็ถ้าใครตามหาแบบเกมกอล์ฟสนุกสนุกนะแล้วจังหวะมันช้านะลุงๆป้าๆทั้งหลายนะครับถ้าเกิดตามหาเกมสบายๆอาจจะมีหัวร้อนบ้าง <laughs> หรือหัวร้อนมากก็แล้วแต่แต่ดูดวิญญาณมากสนุกจังหวะดีไม่ต้อง action เยอะนะครับจับมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็เหมาะกับแพลตฟอร์มของ Switch มากรู้ไหมว่าเพราะว่าเปิดเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะโอ้โหแบบมันทำให้แบตลุงแมวเกือบหมดเลยนะ ดีมากดีมากนะครับก็เชียร์นะเกมนี้ Everybody's Golf นะครับไปเล่นกันได้โอเคใครเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านครับ